ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหมคะ เฮ้ย อาร์ตี้วิ่งไปหาอะไรนั่นน่ะ ฮะ ไปหาเป็ดไม่ใช่เป็ดลูกมันเป็นไก่ค่ะ เรียกว่าไก่งวง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะวันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะอโปอาร์ตี้ อยู่กันที่ไหนคะ
วังน้ำเขียว
อยู่ที่วังน้ำเขียวนะคะวันนี้เรามาเที่ยวกันที่บ้านลุงจินะนี่อันนี้บ้านลุงจินะคะ เรามากันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะแล้วทุกคนก็นอนค้างแล้วก็เพิ่งจะตื่นเช้ากันมา อ้าวแล้วเราตื่นมาดูอะไรครับอาร์ตี้
นู่น
ไปดิไหนพามาม่าไปดูดิ วิ ว้าวว้าววิ่งไปแล้ว วิดูเด็กๆวิ่งไปดูอะไร เฮ้ยไก่ อาร์ตี้วิ่งไปหาไก่ไก่วิ่งหนีละ โอ้ยมีนั่นอีกตรงนั้นตรงนั้นอีก อุ้ยสนุกเลยเฮ้ยดูไก่ล็อกต๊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 อกอ่ะ วิ่งหนีไปคนละทาง โอ้ยไก่ที่นี่วิ่งเร็วมากเลยดูดิ นี่นะคะอยู่ทางนี้นี่ เจ้าของรีสอร์ทที่นี่ลุงจีนะนี่พ่อวิทย์แล้วก็ป้าตาล แล้วพ่อโอ ไปแล้วไก่ไปไหนแล้ว
ไปดูบ่อปลาข้างหลังไหมที่เราคุยไป ไปไหม ไปดูบ่อ
ไปดูปลาไหมลุงจีพาไปเลี้ยงปลาลูกข้างหลังมีบ่อปลาด้วย
ป่า
ไปหาปลาอาไปบอกลุงจีครับ ไปไหน ไหนตี้เดินไปหาลุงจีเร็ว ตี้กับโปเดินไปหาลุงจีบอกว่าไปดูปลาได้ไหมครับไปเร็ว ไปแล้วอโปว้าย ทำไมมือหายไอ้อยู่นี่ อ่ะไปเร็วนี่ไงลุงจีพาไปดูปลาละไป
เรามาป่า
ไปเร็วครับเดินไปข้างหลัง
ป่า
มาแล้วค่ะลุงจีไปเอาอาหารปลามาแล้วนี่ เรามีบ่อปลาอยู่ด้านหลังตรงนี้ ตามลุงจิไปสิ อาโปค่อยๆเดินนะคะตามลุงจิไปค่ะ โอ้เดี๋ยวดูนะปลามันขึ้นมากินอาหารน่ะ โอ้ตีก็ให้อาหารปลา
ไหม
โยนกำใหญ่ๆเลย
อ่า ใส่เสื้อคลุม
เจ้ระวังลื่นนะคะ โอ้โหดู
อืม
อุ้ยนุ่นปลามากินน่ะ
เดี๋ยวนั่ง อืม ส่วนมากปลานิลนะ
โอ้เป็นปลานิล
อืมใช่ปลานิลมันโตง่าย
อุ้ยดู ได้ยินเสียงไหมมันจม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 อยู่นี่ ตีให้อาหารปลาอยู่ โอ้โห ดู โอ้โห ดู
เห็นไหมปลามันขึ้นมากิน
อ่าฮะ ลาเจ้ไปไหนล่ะ เจ้
เจบอกไม่ใช่ทาง เจบอกไม่ใช่
อโปหายอโปหายไปไหนคะ ไปแล้วอโปเข้าป่าแล้วเหรอคะ นี่อาร์ตี้ยังสนุกอยู่
ไม่ใช่
โอ้โห
ไกลเลย ไกลเลย
โยนไกลๆเลยโอ้โห นู่นหูหมาเห็นตัวใหญ่เลยอาร์ตี้อยู่ในน้ำอ่ะ
อยู่ก็
อยู่ในน้ำอ่ะ
เจนะ เจกินเนี่ยเจเลย เจไป
นู่นไปเลยหู เยอะเลย ไปตามหาโปก่อนเร็ว ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหมคะ เฮ้ย อาร์ตี้วิ่งไปหาอะไรนั่นน่ะ
ไปหาเป็ด
ฮะ ไปหาเป็ดไม่ใช่เป็ดลูกมันเป็นไก่ค่ะ เรียกว่าไก่งวง อาร์ตี้อย่าเอามือเข้าไปนะลูก โอ้ยดูสิ ว้าว โอ้ยดูมันร้องดิทุกคน คุณผู้ชมดู เฮ้ย ไก่งวงเพียบเลย ดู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 มันร้องตลกไปเนี่ย อันไหนร้องใหม่สิ ไหนอาโปไก่งวงร้องไง อาตี้ไก่งวงร้องไงครับ ตี้ไก่งวงร้องไงนะ <laughs> ดูอาโปถาม
เป็นไงไก่ต๊อกมีไก่ต๊อกด้วย
ไหนพ่อบอกมีไก่ต๊อกด้วยตัวไหนไก่ต๊อก นู่นตัวไหนไก่งวง ออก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  ออกออกออก นู่นนู่นไก่ต๊อกมันร้องอยู่ตรงนู้น นี่แล้วก็มีไก่นี่ด้วยอะโปดู อันนี้อยู่นอกกรงนู่นน่ะไอตัวนั้นน่ะที่เมื่อกี้เราวิ่งไล่นู่นน่ะ
เดินเบาๆลูกเดินเบา
ค่อยๆเดินลูก เดี๋ยวมันหนีไงค่อยๆเดิน
ๆเดินตามไป
จับได้ไหมเนี่ย เว้ยมันวิ่งมาหนี <laughs> บินหนีไปแล้ว อาตี้ชอบดู นี่ไงตัวนี้ไงตี้ นู่น <laughs> วิ่งไล่ไก่กัน ดูดิดูดิโอ้ยมันวิ่งไวอ่ะ โอ้โหไก่เป็นนักวิ่งก็ปะเนี่ยวิ่งไวอ่ะ
ยืนดูก่อนยืนดู
นี่อันนี้ไก่ป่าตัวเล็กนะคะ อุ้ยดูเดินเรียงแถวน่ารักจังเลยดูไก่ตัวเล็กๆหนูค่อยๆเดินไปอ่ะเดินวิ่งไปมันตกใจมันก็จะวิ่งหนีหนู อาร์ตี้เดินเข้าไปสิเดินเข้าไปค่อยๆย่องค่อยๆเดินเข้าไปครับ
ขย่ำสิขย่ำ
ย่องไปย่องไป อย่าวิ่งนะอย่าวิ่งนะเดี๋ยวมันหนีนะ อาร์ตี้ทำเสียงกุ๊ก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 ดิ เอาหนีมันทำไมล่ะ ไหนอะโปได้อะไรมาคะเนี่ย ไหนดูสิคนสวยอุ้ยดอกไม้สวยจังเลย หอมไหม อ้าวตี้ทำอะไร
เอาไป
เอาไปตี หอมไหมคะไหนดมสิเฮ้ยทำหน้าอย่างนี้ หอมไหม เฮ้ยขอบคุณค่ะให้หมาม่าเหรอคะ นี่ทุกคนดูโปให้ดอกไม้มาม่าด้วย ครับ อ่ะไหนตี้จะเอาไปดูไก่ไหม
เอาไป
อ่ะเดินไปตีไก่เหรอตีไม่ได้ตี้เอาไปให้ไก่ เดินไปให้ไก่ดูป่ะป่ะ ค่อยๆเดินนะย่องๆนะ อย่าวิ่งนะวิ่งแล้วเดี๋ยวไก่ตกใจหนีปูนไปเลยนะ อ่ะขึ้นบันไดไปขึ้นบันไดตี้ขึ้นบันไดตรงนี้ครับ เอาไปให้ไก่สิ ไหนเดินไป ไปแล้ว <laughs> มันหนีไปแล้ว มันไม่สนใจเลย ปาร์ตี้เราไปกินข้าวกันดีกว่าครับ <laughs> โยนไปเลย เอาเลยเดินไปไหนทางลงอยู่แน่ <laughs> โอ้ยเดินเลย ไปครับ ไปพ่อกับโปไปไหนแล้วไปไหนทางกลับบ้านอยู่ไหน ใช่หรอ ไหนพาหมามากลับบ้านหน่อยหมามาหลงละ หมากลับไม่ถูก ไหนตี้เดินนำไป ตี้เดินนำไปสิ อ่ะไปอ๋อต้องจูงมือด้วย เอาทิ้งเอ้ยเก็บไปให้เจ้ดอกไม้เจ้นะ ใช่ถือดีๆอย่าทิ้งของเจ้
อันนี้
ฮะ ไม่เอาไม่โยนไปเก็บมาให้เจ้เลย เก็บมาคืนเจ้เลยของเจ้นะเจ้ให้หมาม้านะ คืนครับ โอเคขอบคุณครับอ่ะไปกลับเข้าบ้านกันโอเคไหม อ้าวอโปขาไหนรีวิวบ้านลุงจิหน่อยสิ ไหนบ้านลุงจิมีอะไรบ้าง นี่โอ
น้องหมาด้วยเหรอ
้ ดูค่ะมีบ้านแมวด้วย นี่
แล้วก็มีหลักโซฟา
เบาะโซฟาอันนี้ใครเอามาคะเบาะโซฟา อีหมู
แล้วก็มีที่เป่า
ขนมาให้อโป
ด้วย
โหมีที่เป่าลมนี่เรามาดูอาหารเช้าเราดิ ใครทำให้หนูกินนะ ป้าตาลใช่ป่ะกันนะแววนี่ว้าวได้แล้วหนึ่งอย่างนะคะดูขนมปังกรอบ
อันนี้นั่งก็สบาย
หรอคะ อันไหนเราไปดูด้านบนกันดีกว่าอโปไปรีวิวที่นอนกันสิ
เอ๊ะมีบันไดอะมันเจออีกเหมือนไปเที่ยวอันนั้น
อุ้ยมีลาบันอะไรนะ มีบันไดลาพันเซล
เหมือนไปเที่ยวอันนั้นเมื่อก่อนเลยค่ะ
โอ้โหเหมือนที่เราไปที่ไหนคะที่ปีล็อกใช่ไหมก็มีบันไดลาพันเซลใช่ไหมคะ อ่ะหนูขึ้นไปก่อนเดี๋ยวมาถ่ายให้ดู
และอาโปก็เล่นกับอีหมูด้วยนะ
อ๋อเล่นยังไงคะ jumping ลงมาเหรอ
ว้า ว เลย
อุ้ย jumping อ๋อลาพันเซลอยากลงมาจากหอคอยเหรอคะ
นี่ค่ะ
ว้าว อ้าวไปขึ้นไปดูข้างบน
ขึ้นไปตรงนี้ก็คือห้องนอนนะคะทุกคน
อ๋อขึ้นอโปบอกว่าขึ้นไปทางนี้เสร็จแล้วก็จะเป็นห้องนอนนะคะทุกคน นี่มาค่อยๆสวัสดีค่ะอโป
สวัสดีหมา
วิ นี่ไงที่นอน
นี่ค่ะที่นอน
นี่มีเตียงมีที่นอนตรงนี้
ไข่หนวด
ที่นอนตรงนั้น
นี่ค่ะ
ที่นอนตรงนี้นี่ค่ะ
ค่ะ
โอ้โหกว้างขวางมากนอนสบายไหมเมื่อคืนเรานอนหลับสบายไหมคะ
เขาบอกว่าผี
ใครนอนนี่ อีหมูนอนอยู่ อ้าวเราไปรีวิวตรงไหนอีก
เตียงอยู่
เราไปรีวิวตรงไหนอีกในครัวในครัวเราไปดูในครัวกันค่ะ ไปดูแม่ครัวทำอาหารกันค่ะเร็ว
ครัว มั่ว ว้ายมันแรง
ไม่เป็นไรค่ะ ไปดูแม่ครัวกัน
ลงไม่ได้ระวังเซลไว้
ค่อยๆลูกค่อยๆลง
เดี๋ยวมาลองชิม ลองชิมฝีมือไหม
ไหนไปดูในครัวกัน จ๊ะเอ๋หนุนอาตี้เล่นจ๊ะเอ๋ข้างนอก
นี่ค่ะมาดู
นี่ค่ะในครัว โหดูอุปกรณ์เราวันนี้เพียบเลย
โอ้ยอันนี้คืออะไรคะ
ตู้เย็นไงคะลูก
ไม่อันนี้คืออะไร
อ๋อเป็นที่กดน้ำค่ะ อ่ะรีวิวตรงไหนอีกหนูจะรีวิวอะไรอีก ดูข้างนอกเนี่ยไหนเมื่อวานเรานั่งกินข้าวกันตรงไหนคะ อาตี้ก็ได้ป่ะลูกป่ะอาตี้พาหมาม้าไปดูซิเมื่อวานเรานั่งกินข้าวข้างนอกกันตรงไหนนะ พาไปดูหน่อย
ตรงนี้
นี่
หน้าหนู
คนนี้เหนื่อยแล้วนี่เปลี่ยน ให้อาตี้มาอ่ะเร็วตี้ไปพาหมาม้าไปดูหน่อย
มามาเห็นมาแค่ตรงนี้
ตรงไหน
ตรงนี้
อ้าวพาไปดูหน่อยเร็ว
ตรงนี้
อ่ะเดินออกมาสิ เดินออกมาสิหมาม้าไปไม่ได้ ดูเด็กๆอ้าวนี่นะคะตรงนี้ก็เป็นโซนระเบียงด้านนอกนะทุกคนเมื่อวานก็นั่งทานข้าวกันอยู่ตรงนี้นี่ตรงที่พ่อนั่งตรงนี้ ดูบรรยากาศดีมากเลย ว้าว